สวัสดีครับผมทุกท่านตอนนี้อยู่กับอลันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเอ่อ Surgeon Simulator นะครับผมเอ่อสองพันสิบสาม ซึ่งเป็นเกม ที่เราต้องเป็นรับหน้าที่เป็นหมอผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้นะฮะเอ่ออันนี้เราอยู่กับภารกิจแรกนะครับ เป็นภารกิจที่เราต้องช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่ต้องการเปลี่ยนหัวใจ เป็นแบบนั้นบังคับ กินน้ำไหม น้ำส้วม น้ำส้วมขวดน้ำส้วมเปล่า เอาไปหมอนอิงแล้วกันนะฮะวันนี้เราต้องมาภารกิจ เปลี่ยนหัวใจให้กับคนไข้รายนี้ครับ โอ้โห หัวใจสดๆ มาเลย นี้เราจะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ ต้องเปิดภาพก่อน เฮ้ย วะ จะเห็นนะฮะกระดูก เราจะมาทำการผ่าตัดคนไข้คนนี้กันนะครับ หัวใจเขาอยู่ ตรงนี้ไม่ต้อง หัวใจอยู่ข้างหลังปอดใช่ไหมเห็นไหมฮะในรูที่เต้นตุบตุบตุบมีหัวใจนะเราจะทำการเปลี่ยนหัวใจเต้นนั้นกับหัวใจใหม่นะฮะ ไม่ต้องห่วง เช็คเราเช็คคนไข้ก่อนนะว่าสลบดีไหม โอเคครับผมไม่สลบเหมือนเลยเนี่ย เฮ้ยเหวี่ยงแม่งคอหักเลย โอเคเราสลบดีนะเราจะเริ่มจากการใช้ คือเราต้องเราต้องเปิดกระดูกก่อน นะ เราจะใช้ อันนี้นะเช็คความแข็งแรงก่อน อ่าเขี่ย ใช้ค้อน ใช้ค้อนเหรอ หยิบขึ้นมาถ้าหยิบมันไม่ธรรมดาบอก ใช้ค้อนแล้วเราจะลองอุ้ยเชี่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 ย จะลองใช้ค้อนนะฮะแล้วก็ลองเคาะไปดูนะ นิ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เอ้ยไม่ขยับอุ้ยเชี่ย โอเคนะฮะมีมีบางอย่างเกิดขึ้นเล็กน้อยอะไรไม่รู้ นี้เราจะ เราจะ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 ทีนึงแล้วกัน ปับ โอ้โห เชี่ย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 โอ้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 โยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง อืม ที่เราเหมือนว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ โอเคทีนี้ก็ อืมโอเคเราจะ เราจะค่อยๆเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ หยิบซากที่เราไม่ได้ใช้ออกก่อน ครับ โอเคนะ อืม เอ้ย เรายังเปิดช่องไม่พอนะครับ เราต้อง เราต้องหา เราต้องทำการเปิดช่องใหญ่กว่านี้ ซึ่งคอเราก็ตกพื้นไปแล้ว เราก็ ค่านี้มัน เอ้ย เชี่ยคุมอุปกรณ์กูอีก โอ้เฮ้ยเฮ้ย กูหยิบไปมา โอ้เลื่อยเหรอ อืม พัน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  พ่อมึงจับเลื่อยอย่างงี้ไอ้เหี้ยบาดมือตายห่าเลย ลองหั่นดูนะฮะหั่นดูหั่นดูหั่นหั่นหั่น โอ้เชี่ยว โอเคแล้วเลื่อยไม่ค่อยได้ผลนะฮะนาฬิกาก็หลุดแล้ว เดี๋ยวกูดึงไม่ในท้องคนไข้ไอ้เหี้ย เออเราจะ โอเค จะลองกับอุปกรณ์ตัวนี้ดู เลื่อยมหัศจรรย์นะฮะคือเราตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ เรายังไม่สามารถแหวกปอดออกมาได้นะเพราะว่ารูแบบมันยังเล็กไปเราต้องจำเป็นต้องตัดกระดูกเพิ่มนะฮะ ค่อยๆลงมือกันในจุดนี้ โอเคโอเคเชีย ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ โอเค อันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึง ค่อยๆลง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  อืมโอเค อันนี้หน่อย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เขาบอกไม่เจ็บ โอเค โอเคโอเค อ้าวนิ่งๆสบายๆ เออ ไหนแม่งไม่หยุดไว้เหี้ย ช่างแม่งก่อน นะฮะเราก็จะค่อยๆ เก็บเศษที่เราไม่ใช้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทีนี้ก็เราน่าจะโอเค แล้วเราก็จะทำการ ค่อยๆดึงส่วนที่เราไม่ใช้ออกก่อน เออ วู้ วู้ โอ้ปอดหลุดออกมาแล้วโอเค เราจะเอาปอดวางไว้ตรง ตรงนี้แล้วกันนะไม่เป็นไรหรอก ตายแล้วมึงไม่แค่เปลี่ยนหัวใจก็แล้วมึงไม่สนใจอวัยวะอื่นเลยเหรอ เราจะหยิบปอดอีกข้างนะครับเอ่อปอดอีกข้าง เอาเชี่ยอะไรหลุดออกมาเนี่ย นี่อะไรวะตับ ตับปะ ก็เหมือนตับโยนทิ้ง ตับกิ้งนะตับกิ้ง แล้วก็ปอดอีกข้างหนึ่ง ไม่ได้ที โอเค นะฮะแล้วก็มี เชี่ยปอดโอ้โห อืมปล่อยไปแล้วกันนะ มีความสะใจเล็กน้อยหูเลือด โอเคฮะหัวใจเห็นหัวใจตุบๆนะฮะตอนนี้มันยังเลอะด้วย เศษกระดูกเต็มไปหมดเลยโอ้เละเทะจริงๆไง นี่ฮะ เราจะลองเอามือควาน อ๋อเรายังเรายังไอ้นี่ไม่ได้นะเรายังไปหยิบหัวใจไม่ได้ครับเราเราต้องเราต้องตัดหลอดเลือดที่มันเลี้ยงหัวใจอยู่แล้วก็ อ๋อ จะหยิบเศษกระดูกออกมาจะหยิบเศษกระดูกออกมาเต้นต้มน้ำซุปกินก็ ช่างแม่งนะเศษกระดูกค้างไว้ในท้องไปก่อนฮะ เราต้องทำการตัดสายที่ เอ่อลำไส้นะฮะเพื่อที่จะ คือตอนนี้ลำไส้มันขวางอยู่นะเราทำการตัดมันด้วยต้องใช้มีดนะจุดนี้มีดเมื่อกี้เห็นมีดอยู่แถวนี้ อะไรบังอยู่หรือเปล่า มีดไปไหนแล้ว อ๋อมีดอยู่นี่นี่เองโอเค เราขยับปอดหลบก่อนนะฮะ โอเคปอดไว้ปอดไว้ปอดไว้ ปอดไว้ปอดไว้อ่าปอดไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้โอเคนะแล้วเราก็ มือมือกูจะเลือดออกไปเนี่ย อันนี้มาก่อนเช็ดกูหยิบที่อะไรติดวะเนี่ย เอ่อเราควรจะหยิบมีดนะฮะ กันนะ ขวางจังโว้ยโอ้ ผมไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เราจะเอามีด เอาเล่มนี้แล้วกันนะฮะเล่มนี้แล้วกัน จึ๊บโอเค เอามาตัดตรง มองไม่เห็นนะ ตัดตรง ลำไส้อ่าโอ้ยเจ๋งเว้ย แล้วก็อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้วก็ตัดตัดตรงนี้ทีนึง จึ๊บ จึ๊บ ตัดให้ขาด ช่างแม่งช่างแม่งก่อน สมมติว่าสมมติว่า เราจับอันนี้เลื่อนได้ไหม เส้นนี้ เออเออขยับได้ขยับได้เออเออ เลื่อนมาตรงนี้ก่อน ปล่อยไปเออให้มันหลบเออมันจะไม่ขวางหัวใจทีนี้ก็เอา น่าจะเป็นลำไส้ เอ้ยไม่ใช่ลำไส้นะเรากินเราแดกข้าวไปมันลงกระเพาะก่อนใช่ไหมอ่าลงกระเพาะก่อนเราน่าจะหยิบอย่างนี้เรียกว่ากระเพาะ นะกระเพาะกระเพาะสีชมพูเนี่ยออกมาก่อน แม่ง เชี่ยกระเพาะโง่ ออกมา มา เอ้ย ทุบแม่ง หยิบกระเพาะหยิบกระเพาะ โอ้ย ไอ้กระเพาะโง่ออกมา เราช่างหัวกระเพาะสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าเออเราแค่เป็นหัวใจใช่ไหมต่อไปเราก็ต้อง ตัดเส้นเลือดหัวใจ เราคงใช้มีดเล่มเดิมนะฮะ พูดระวังแก้วบาด ชึบ ภาพหยิบมีดมันเป็นมีดแบบชาวล็อกนะฮะโอเคโอเคแต่ ชูให้เขาดูรอบหนึ่ง เฮ้ย นี่ดูมันกำลังจะโดน ทีนี้เราก็จะมีวิธีการจับมีดที่อินดี้มากอุ้ยเชี่ยเชี่ยเราจะค่อยตัดเส้นเลือดหัวใจออกมานะฮะ ขาดไหมอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ ขาดยังวะ ขาดยังอ่ะงง เดี๋ยวตอนนี้เลือดเลือดเริ่มพุ่งแล้วฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเส้นเลือดมันขาดหรือยังเราก็กวัดแกว่งใบมีดของเราเข้าไปในท้องคนไข้ เนี่ยตอนนี้เราเราเราเลือดเลือดน่าจะท่วมพอละ หัวใจคนไข้ก็ยัง อืมเลือดยังขาดอยู่นะฮะตอนนี้ ทำไมยังออกไม่ออก ทำไมยังเอาไม่ออก ทำไมยังเอาไม่ออกทำไมยังเอาไม่ออก ยังไงอะ เราไม่สามารถหยิบหัวใจออกมาได้นะ กระเพาะนี่ก็ เต้นจังเลย โอเคฮะมันจะยังไม่ขาดดีเราต้อง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใบมีดใช้ใบมีดนี้ดูนะฮะ มองเหมือนเดิมอะกูมองไม่เห็นนะว่ากูจะตัดตรงไหน เดี๋ยวค่อยตัด จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โว้ย ทำไมมันไม่ขาดอ่ะ ห่วย เสลดเป็ดเอ้ยนี่ เอาชิบหายครับบัตรเลเวลหมดแล้วครับ กูจะกลายเป็นฆาตกรในห้องผ่าตัดนะครับตอนนี้ ไม่ใช่หมอนะครับ เรียบร้อยครับลาก่อน Bob มันตายห่าแล้วครับ อืม เราจะเอาใหม่แล้วกันนะฮะ